เรากินข้าวอิ่มแล้วใช่ไหม ทีนี้เราจะมาล้างปากกัน คนอื่นเขาอาจจะล้างปากด้วยของหวานใช่ไหมกินข้าวแล้วก็ล้างปากด้วยของหวานนะ เดี๋ยวเรามาล้างปากด้วยของเปรี้ยว <laughs> อยากรู้ไหมว่าอะไร นี่ มะดัน ลูกใหญ่มาก เรามากินเลยดีกว่า ตอนแรกว่าจะส่งให้เพื่อน ขอแอบกินก่อนนะปุ้ม อยากรู้ว่าทำไมพี่จูนอ่ะชอบกินจัง มันอร่อยยังไง แต่ปกติแม่เก๋จะไม่กินมะดันนะ เพราะว่ามันเหมือนมันเสียวฟันอะเข็ดฟันไงไม่รู้ เดี๋ยววันนี้ต้องมากิน ลองดูนะ โอ้เม็ดใหญ่มาก อร่อยอะพี่จูน เปรี้ยวมาก แล้วก็ แต่เนื้อมันกรอบนะ เสียงกรอบเลย อร่อยดี พูดไม่ได้ เขาบอกว่าคนไหนที่กินเปรี้ยว ตาจะหวาน ใช่ไหม แต่อร่อยจริง แย่งพี่จูนกินหมดซะดีไหม ไหวไหมอีกลูก ตื่นเลยค่ะ เอาลูกเล็กๆดีกว่า เอาลูกเล็ก อร่อยดีนะ ถ้ามีพริกจิ้มเนาะ พริกเกลือเนาะ ใช้ได้อะ ตื่นเลย ไปแล้วค่ะ ไม่รอดลูกเนี้ย ไม่หมด มะดันค่ะ